สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์อยู่ข้างหน้าเราบำรุงสุขภาพและต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าขายดีมากๆเลยคุณผู้ชมนะฮะวันหนึ่งนี่เขาบอกว่าประมาณ 30-40 กระปุกเลยนะฮะสำหรั้บหลิงคอดี้นะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่ากินแล้วดีหลายคนบอกว่ากินแล้วสุขภาพแข็งแรงหลายคนบอกว่ากินแล้วติดใจหลายคนบอกว่าขอสั่งซื้อซ้ำนะฮะสำหรับหลิงคอดี้ครับ
โอ ค่ะ สำหรับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะปกติ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลราคา 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 2 กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ 090-089-9994 ย้ำอีกรอบนึงนะคะ 090-089-9994 ค่ะ
วันละ 30 กระปุกเลยนะคะหลังจากรายการเราออกอากาศนี่นะฮะต้องบอกว่าเยอะมากๆยอดถล่มทลายเลยทีเดียวสำหรับหลิงคอดี้นะครับ
โอ้โห ค่ะ
โจนูโวโพสต์ถามวันเฉลิมไม่ผิดแล้วหนีทำไม
ช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้นะคะหลายคนคงจะเห็นข่าวนี้กันเยอะเลยสำหรับนายวันเฉลิมที่เขาเนี่ยหายตัวไปแบบลึกลับนะคะซึ่งเขาเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทยที่เขาไปพำนักอาศัยอยู่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ถูกอุ้มหายตัวไปจากหน้าคอนโดที่กรุงพนมเปญทีนี้เนี่ยตอนนี้คือไม่มีใครติดต่อเขาได้เลยแต่ว่าคำพูดสุดท้ายที่หลายคนได้ยินจากเสียงโทรศัพท์ที่มีการปล่อยออกมาก็คือเขาพูดว่าผมหายใจไม่ออกมันเหมือนกับกรณีเดียวคล้ายๆกับคุณจอร์จฟลอยด์เลยก็คือหายใจไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีคน
แต่จอร์จฟลอยด์ก็โดนตำรวจ
เขาโดนตำรวจแต่นี้ไม่รู้โดนใคร
เหยียบคอเขา
เอาเข่ากดคอ
แต่วันเฉลิมเนี่ยอยู่ๆก็ลุกขึ้นรถไปเลย
แล้วก็บอกหายใจไม่ออกไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าล่าสุดมีหลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้รวมไปถึงคุณโจนูโวค่ะมาอีกแล้วนะคะออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้บอกว่าถ้าไม่ผิดแล้วจะหนีไปต่างประเทศทำไมงานนี้เนี่ยมันก็เลยแตกออกเป็น2เสียง2ฝั่งนะคะมีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่มองประเด็นของข่าวของคุณวันเฉลิมบอกว่าพี่โจทำให้วันเวลาที่หนูเนี่ยเคยชอบนูโวกลายเป็นซากขยะเน่าไปเลยวิพากษ์คสช.วิจารณ์การเมืองมันถึงกับต้องอุ้มหายเลยเหรอจะอวยจะเลียเผด็จการยังไงก็ให้เหลือความเป็นมนุษย์บ้างเถอะอันนี้หนูไม่ได้พูดนะคะอันนี้เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ต
หนูพูดก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ก็ขอตัวค่ะ
แม่ <laughs> อยู่กับหนูกัน <laughs> อย่าปล่อยหนูไว้คนเดียวแล้วก็บางคนก็บอกว่าไม่ว่าจะหนีทำไมหนีใครแต่คนอุ้มแล้วฆ่าน้องเนี่ยคือใครอันนี้ที่สงสัยคนทั่วโลกเขาสนใจอยู่ว่าใครอุ้มหายไปแต่ดูที่คุณใส่ใจสิแตกต่างจากคนอื่นไปสนใจในเรื่องของมุมมองทางการเมืองแค่เห็นต่างก็ต้องตายแล้วหรอ
เออ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตที่ส่วนใหญ่เขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
นะฮะดราม่ายังไม่จบนะคุณผู้ชมนะหลายคนชาวเน็ตก็ยังไปถามนะน้องปูไปรยานะซึ่งเธอเป็นทูตนะฮะ UNHCR นะคุณผู้ชมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่า เรื่องของการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
หลายคนไปถามปูไปรยาเป็นคำถามที่จะบอกว่าเป็นคำถามที่ยากมากนะสำหรับถ้าเกิดเป็นวงการนางงามที่ตอบยากมากเลยนะฮะเพราะถ้าเกิดตอบเข้าข้างวันเฉลิมเนี่ยปูก็ซวยแต่ถ้าเกิดตอบเข้าข้างรัฐบาลปูก็ซวยอ่ะ
โอ้ คือซวยสองทาง
ซวยสองทางเลยนะครับปูว่ายังไงฮะ
คือหลังจากที่เกิดกรณีของคุณวันเฉลิมเนี่ยที่เธอโดนดราม่าเพราะเนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นทูตสันทวไมตรีสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ UNHCR แต่ว่าเธอกลับนิ่งเฉยไม่ออกมาพูดถึงในประเด็นนี้ทำให้มีหลายคนเนี่ยออกมาตำหนิคุณปูในฐานะที่เธอเป็นทูตที่รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ลี้ภัยโดยตรงเลยแต่กลับไม่ได้ออกมาพูดอะไรสักอย่างนะคะจนทำให้แฮชแท็กของคุณปูไปรยาขึ้นบนเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยต่อมาคุณปูก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอตระหนักถึงเหตุการณ์แล้วก็ต้องขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกับสถานการณ์ที่มันมีความ sensitive แล้วก็ซับซ้อนเธอรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากค่ะ
นะฮะแต่พูดเลยมากไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมนะฮะ
<laughs> เห็นใจเหมือนกัน
พูดไปทางซ้ายก็จะโดนทางขวาถล่มพูดไปทางขวาทางซ้ายก็จะถล่มนะฮะเนี่ยทำงานตรงนี้ลำบากคนทำงานเกี่ยวกับเรื่ององค์กรองค์การอะไรพวกนี้
ค่ะ อืม เออ
<coughs> นะฮะแล้วก็เธอยังต้องหากินในวงการบันเทิงไง
ถ้าเป็นนางงามก็ตอบยากเหมือนกันถูกไหมแม่
เป็นคำถามที่ต้องเลือก
เป็นคำถามฆ่าเลยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคำถามที่ต้องเลือก
<laughs> ต้องเลือก
ต้องเลือก
ค่ะ
นางงามจะไม่มีอยู่ตรงกลางนางงามต้องซ้ายกับขวา
โอ้โห
คือซ้ายผิดจะเข้าข้าง ก็ผ่าน
ค่ะ
ไม่เข้าข้างก็ผ่านแต่ห้ามบอกว่าอยู่ตรงกลางถ้าอยู่ตรงกลางตก
โอ้ ก็คือตกเลยโอ้โหตายแล้ว
ถ้าเป็นนางงามนะฮะไม่ใช่เป็นปูนะฮะถ้าเป็นนางงามเนี่ยเป็นคำถามที่ปราบเซียนมากเลยนะคำถามลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะเหมือนที่ฟ้าใสโดนไง
ค่ะ อืม บางทีก็เป็นดวงเหมือนกันนะแม่เนาะ
นะฮะระหว่างอะไรนะความปลอดภัยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
กับอะไรนะ
ความปลอดภัย
security กับอะไรนะ
ความปลอดภัยกับความอะไรสักอย่างอะแม่เออ
นั่นแหละนะเลือกยากเลย อะไรนะ
<laughs> นี่ก็จำไม่ได้
นางงามรู้เรื่องนางงามด้วยเหรอมาสคาร่าสวยมากเลยนะฮะ อ่ะยังไม่จบนะคุณผู้ชมนะฮะไอตัวนี้ไอเขาเรียกว่าเรื่องของคุณวันเฉลิมนี่นะฮะยังไปลามถึงแก้มใช่ไหมฮะ
<laughs> โอ้คุณแก้มโดนเหมือนกันนะคะอีกคนนึงกับเรื่องราวของคุณวันเฉลิมเพราะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยเขาเข้าไปวางบอมกันเยอะมากเพราะว่าเธอเนี่ยเหมือนกับว่าโดนให้ติดแฮชแท็กสำหรับการ save คุณเฉลิมนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่เธอโดนเรื่องนี้มาเยอะๆเธอก็มีการทวิตข้อความขึ้นมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าที่เธอเจอดราม่าเพราะเธอเนี่ยดันไปติดข้อความแล้วก็แฮชแท็กว่าบ่นเพื่อนซึ่งในข้อความที่เธอโพสต์อ่ะมันเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าไปโจมตีคนในโลกทวิตเตอร์หรือเปล่าเธอมีการโพสต์เอาไว้บอกว่าบางคนไม่รู้ว่ากาลเทศะเป็นยังไง หาความพอดีในชีวิตไม่เจอ ระรานเก่ง วุ่นวายเก่ง แฮชแท็กบ่นเพื่อน เป็นคนเพื่อนเยอะเลยพูดต่อหน้าแล้วไม่ฟัง บ่นตรงนี้สบายชิวๆเผื่อจะเห็นแล้วปรับปรุงตัวนะจ๊ะ บางคนพอกักตัวนานๆหน่อยอยากจะมีซีน หาทำแต่อะไรไม่สร้างสรรค์ ความเกรงใจอันนะคะเพื่อน มันสำคัญนะคะล้ำเส้นไปหน้าลำใหญ่
เออ
แฮชแท็กบ่นเพื่อน
เออ
งานนี้เนี่ยคือเธอโดนโจมตีอย่างหนัก แล้วก็มีคนเอาเรื่องราวเก่าๆที่เธอเคยทวิตเอาไว้นะคะเขาออกมาด้วย
เขามันเรื่องการเมืองได้ป่ะ
มันเป็นเรื่องของคุณวันเฉลิมนั่นแหละค่ะ
อ๋อเหรอ
ที่หลายคนออกมาพูดว่าเธอเนี่ยไม่ยอมติดแฮชแท็กในเรื่องของลักษณะเดียวกับคุณปูที่ไม่สามารถที่จะออกมาพูดเรื่องนี้ได้อะแม่
เอา เขามันโอ้โห
อืม
มันพูดลำบากเนาะ
มันพูดลำบากจะให้มาแสดงจุดยืนชัดเจนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออมันคือคนที่จะติดตรงนี้ได้เนี่ยคือคนที่ต้องไม่มีงานแล้วอะ
<laughs> ต้องไม่เป็นบุคคลสาธารณะใช่ไหมแม่
เคยเป็นบุคคลสาธารณะ
ค่ะ
แต่ถ้ายังหากินในวงการบันเทิงเนี่ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะ
เนาะ
เขาถึงได้บอกว่าดาราอย่าไปยุ่งการเมืองเยอะ
อยู่เฉยๆดีก่ว่า
ใช นะฮะดาราถ้าไปโผล่ตามสีต่างๆโผล่ตามนกหวีดอะไรเงี้ยพี่บอกเลยเหนื่อยทุกคน
อืมอืม ค่ะก็ <laughs> โดนถล่ม
พี่บอกเลยเหนื่อยทุกคน
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนโดนอยู่นะแม่เนาะ
ทุกโดนไปตลอดชีวิต
หนูเห็นมีรูปเต็มเลยมีคนขุดมาเนี่ย
โดนไปตลอดชีวิตพี่บอกเลย
ค่ะ
ดาราพอไปโผล่เป่านกหวีดก็จะบอกอิสลิม
อ๋ออ๋อ
ดาราพอไปโผล่เสื้อแดงก็บอกควายแดง
อ่าอ่า เออ
นั่นแหละเนี่ยก็จะโดนนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ โดนตราหน้า
เหนื่อย
อืม
คนวงการบันเทิงถามว่าผิดไหมที่จะไปแสดงออกในเรื่องของการเมืองก็ไม่ได้ผิด
ค่ะ
แต่ต้องระวัง
โอ้มันละเอียดอ่อนมันเซนซิทีฟนะ
แต่ต้องระวัง
ค่ะแม่
ต้องระวัง
อืม
เราก็ทราบกันดีว่าบ้านเราแบ่งเป็นสองฝ่าย
ค่ะ
นะฮะชัดเจน
อืม
ไม่ถูกกันชัดเจน
ค่ะ
ต้องระวัง เพราะว่าคนวงการบันเทิงต้องหากินได้ทั้งสองฝ่าย
อืม
เขาจะเป็นสีไหนเขาจะเป่านกหวีดเราก็ต้องคุยกับเขาได้
ค่ะ
เขาคือเพื่อนเราหมด
อืมอืม
ต้องระวัง
ค่ะ
นี่แหละนะฮะพี่ถึงได้บอกว่าเวลาจะทำอะไรต้องระวังดาราหลายคนนะฮะในวงการบันเทิงแสดงสีชัดเจนเลยหาย จบ
ค่ะ หายตลอดกาลด้วยเนาะ
ตอนนี้หายแล้วหายไปไหนอะจำได้ปะ
ใครแม่ อ๋อ ที่เขาเป็น
เออ
อืม
นั่นเนี่ยหายเลย
ตอนเด็กหนูเคยดูละครเขาอยู่ อ๋ออันนี้ก็ <laughs> เหมือนกันปูปูโพโพ
หายเลยเห็นไหม
เออ
แสดงออกมากเกินไปที่บอกเลยว่าหายหมด
<laughs> ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนสีไหน
กลับใจแล้วก็ยังหายอยู่เหรอแม่
หรือบางคนแค่คิดเห็นด้วยในบางประเด็นกับอีกพรรคหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ชอบ
อืม มันก็จะกลายเป็นว่าคนมีทั้งชอบแล้วก็เกลียดในเวลาเดียวกัน
เหนื่อยเนาะ ถูกต้องนะฮะอยู่ยากจังเลยนะฮะ
ค่ะ
บ้านเราจะเหมือนอเมริกาไหม
อุ๊ยให้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอแม่ก็ไม่เอาอ่ะอืมน่ากลัว
ไม่เอาเนาะ อเมริกาแต่อเมริกานี่เป็นเรื่องของสีผิวเนาะ
ใช่ค่ะ
สีผิวที่มันแตกต่างกันชัดเจนเลย
ค่อนข้างละเอียดอ่อนเหมือนกันเปราะบาง
แต่ก็ไปปล้นร้านหนึ่งก็ไม่ไหวนะ
โอ้ยอันนี้แย่แม่อันนี้มันคือแบบการก่อการร้ายเลย
แต่พี่ว่าถ้าเกิดมาสคาร่าอยู่ที่อเมริกาเราก็จะเห็นมาสคาร่าเนี่ยอยู่ตาม shop แบรนด์ต่างๆ high brand ต่างๆแล้วก็ไปทุบกระจกแล้ว
เขาพูดอยู่นะ
เห็นไหมล่ะ
เขาพูดอยู่
ฉันบอกแล้วฉันอ่านมาสคาร่าฉันอ่านเหมือนหนังสือกอไก่ขอไข่เลยอะ
แม่อ่านเกมขาดมากกว่านั้นเพิ่งบ่นกับหนูลูกนี้ฉันไปอยู่อเมริกาดีกว่า
ไปได้มาสคาร่าไปได้แค่ลำลูกกา
<laughs> ใช่แม่วันนั้นก็ไปลำลูกกา
ได้แค่ลำลูกกา
ไปไกลกว่านั้นไม่ได้
อเมริกาเข้าไม่ได้
ค่ะ
ไปได้แค่ลำลูกกา
เออเหมาะกับนางสุดละ
ฉันเห็นไหมฉันพูดเห็นไหมฉันอ่านขาดไหม
อ่านขาดมากอาทิตย์ก่อนก็ไป
เห็นไหมล่ะแล้วฉันอ่านขาดไหมว่าถ้าเกิดมันอยู่อเมริกามันจะทำตัวแบบพวกที่เข้าไปปล้นร้านต่างๆ
<laughs> ใช่ เขาบอกหนูเลย
เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าถ้าตอนนี้ฉันอยู่อเมริกาฉันก็จะทำเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะเธอเชื่อฉันหรือยังล่ะฉันอ่านขาด ลูกสาว
<laughs>
แม่อ่านขาดเสมอนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมาอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณนะฮะหลิงคอดี้นะฮะขายดีมากนะฮะเขาบอกวันหนึ่ง30 กระปุกเลยเนี้ยแล้วหลายคนบอกว่าทานแล้วดีหลายคนบอกว่าขอซื้อซ้ำหลายคนบอกว่าเวลาซื้อไปเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่า ทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพมันดีทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากำลังวังชามันกลับมา
อืม ค่ะ
ทานแล้วเนี่ยไอแรงต่างๆมันกลับมาวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหลิงคอดี้ครับ
1กระปุกมี30แคปซูลราคาปกติอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะแต่ถ้าคุณรับไปเลย2กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0900899994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0900899994 ค่ะ
ผลิตภัณฑ์คุณภาพนะหลิงคอดี้นะฮะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะแจงชัดหลังคนแซวลูกเลสซิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ส้นสูงบอกไม่ใช่ผู้ชายเอ๊ะยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ